สวัสดีนะคะ เราจะมาถามไพ่ดูนะคะว่า ช่วงนี้ตัวตนของเราเป็นยังไงบ้าง แล้วใครที่มีคนที่เขามีอะไรอะมีโจทย์เก่าอะใครที่มีโจทย์เก่า มีคนที่เขาไม่ค่อยพอใจเราเท่าไหร่ที่ผ่านมานะ ตอนนี้ชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนจะไปดูเนี่ยเรามาดูตัวตนก่อนนะคะว่าพลังงานในตัวตนของคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้างตอนนี้ช่วงนี้นะ ดูว่าตรงกับคุณไหมถ้าไม่ตรงก็ปล่อยผ่านได้นะคะถ้าหรือว่าฟังเป็นนิทานได้นะคะ ช่วงนี้ของคุณเป็นยังไง คุณค่อนข้างที่จะรู้สึกคิดถึงเรื่องเก่าๆนะคะ สิ่งดีๆ เรื่องเก่าๆที่เคยมีมากับใครบางคน หรือว่ากับอะไรบางอย่าง ความรู้สึกดีๆ สิ่งดีๆ ที่เคยมี หรือสิ่งดีๆ ที่คุณเคยมีอยู่ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ หรือไม่ก็ข้าวของอะไรที่คุณเคย เป็นสิ่งที่มีค่า มีความหมายกับชีวิตของคุณ ที่มันได้ผ่านพ้นไปแล้ว หรือว่ามันอาจจะได้กลายเป็นอดีตไปแล้วอะค่ะ สิ่งเหล่านั้น สิ่งดีๆเหล่านั้นมันอาจจะเป็นอดีตไปแล้ว แต่มันทำให้คุณน่ะคิดถึงนะระลึกนึกถึงสิ่งที่เคยมี สิ่งที่เคยรู้สึกดีๆกับมันนะเนี่ย คุณยังคิดถึงเรื่องเดิมๆ เรื่องเก่าๆ ที่มันมีความหมายกับชีวิตของคุณ คุณคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่คุณสูญเสียไปแล้วอะแต่คุณก็ไม่ได้อะไรนะคะ แค่ระลึกนึกถึงความหลัง ระลึกนึกถึงสิ่งเก่าๆ เดิมๆ ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นผู้คน เป็นความสัมพันธ์ หรือไม่เป็นข้าวของอะไรที่คุณเคยสูญเสียไป ของที่คุณเคยมี เคยผูกพันกับมันอะไรประมาณนี้นะแฮงแมนนะคะ คุณยังอยู่กับความรู้สึกเดิมๆนะ เนี่ย มองไปที่ไกลๆ ยังคิดถึงเรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆ สิ่งเดิมๆ การที่คุณออกมาจากอดีตที่คุณเดิน ที่มันผ่านมาแล้วนะ10ถ้วยก็ขึ้นนะคะ เก้าเหรียญ คือที่ผ่านมาเนี่ยคุณคิดถึงสิ่งดีๆเก่าๆที่มันเคยมีที่เรารู้สึกดีนะ คุณได้ออกมาจากจุดๆนั้น ปัจจุบันคุณได้ออกมาจากจุดนั้นแล้ว แต่คุณยังระลึกนึกถึงสิ่งเดิมๆแต่ไพ่บอกว่าคุณไม่ต้องรู้สึกอะไรอาวรณ์หรือว่าไม่ต้องรู้สึกเสียดายหรือว่าสูญเสียอะไรหรอกนะ เพราะว่ามันถึงเวลาของมันที่มันจะต้องเป็นไป เพราะว่าต่อจากนี้เนี่ย อะไรที่คุณสูญเสียไปนะ คุณจะได้รับสิ่งใหม่ๆที่มาทดแทน เข้ามาเติมเต็ม เข้ามาเพื่อชดเชยให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะ สิ่งนั้นที่มันจะมาเติมเต็มสำหรับคุณนะคือปัจจุบันตัวตนของคุณเนี่ยคือ9เหรียญนะคะ เป็นคนโสดที่โสดโสดสวยและรวยมาก เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ มีความสุขอยู่ในที่ของตัวเอง เป็นคนที่รู้สึกพึงพอใจกับชีวิตของตัวเองในปัจจุบัน เพราะว่าคุณไม่ได้ขาดแคลนอะไร คุณมีคุณค่าในตัวเอง เพียงแต่อดีตที่ผ่านมาช่วงนี้คุณรู้สึกระลึกนึกถึงความสัมพันธ์ระลึกนึกถึงสิ่งเก่าๆ แค่นั้นเองนะ ไม่ได้ที่จะแบบ ไม่ได้มีความเสียใจ ไม่ได้มีความ toxic อะไรอีกแล้ว แค่ระลึกนึกถึงสิ่งเก่าๆที่เคยผ่านมาเท่านั้นเอง เพราะว่าปัจจุบันของคุณเนี่ยมีพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะ9เหรียญเนี่ย คุณมีความมั่นคงในชีวิตนะ มั่นคงในเรื่องความเป็นอยู่นะคะคุณเป็นคนที่แต่งตัวดีดูดี เป็นคนสวย เป็นคนหล่อนะคะ มีความมั่นคงในตัวเอง มีความมั่นคงในชีวิตนะคะ สิ่งที่จะมาเติมเต็มให้คุณที่คุณจะได้รับการชดเชย ได้รับความยุติธรรมเนี่ย ตามหน้าไพ่เนี่ย จะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ ใครที่ยังโสดอยู่เนี่ย คุณที่ยังโสดอยู่เนี่ย คุณน่ะอาจจะได้มีเป็นครอบครัว หรือได้ตกลงปรงใจกับใครคนใดคนหนึ่งอย่างกระทันหันนะคะ อย่างฉับพลัน อาจจะมีคนเข้ามาแล้วมีการตกลงปรงใจ เพื่อที่จะคบหาดูใจกัน หรือว่าอยู่กินด้วยกัน ฉันครอบครัว เป็นครอบครัวที่มีความสุขความอบอุ่นมากเลยนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่อาจจะเป็นคนเก่าของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนรักเก่า หรือเขาอาจจะเป็นคนเก่าๆที่เคยออกไปจากชีวิตของคุณ หรือคนที่คุณเคยรู้จักเขาอะค่ะ คือเขาต้องเป็นคนที่คุณเคยรู้จักเคยเห็นหน้าเคยพูดคุยกันด้วยนะ เคยพูดคุยกันเคยรู้จักกันแต่อันนี้คือจะรู้จักมากจะรู้จักน้อยก็ แล้วแต่บุคคลไปนะคะเพราะว่า อันนี้มันเป็นไพ่โดยรวมนะคะเป็นดวงโดยรวมนะแม่หมออ่านไปตามหน้าไพ่นะคะ ว่า ตามหน้าไพ่เนี่ยเขาคือคนเก่าคนรักเก่านะคะส่วนใครบางคนอาจจะเป็นเพื่อนเก่าหรือว่าคนที่เคยเห็นเคยรู้จักเมื่ออดีตที่ผ่านมานะ เขา อาจจะกลับมาแล้ว มา ขอคุณเป็นคนรักเป็นครอบครัว มาตกลงปรงใจเป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนกับว่าคุณทั้งคู่เนี่ย ต่อให้ห่างกันไปนานแค่ไหนอ่ะ คุณทั้งคู่ก็ยัง มีกันและกันอยู่ในความคิดคือ ไม่ได้เอาออกไปจากหัวเลยนะคะเพราะว่าในหัวของคุณหรือว่าของเขาเนี่ยจะคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลานะคะจะมีเรื่องคุณจะมีเรื่องของเขาอยู่ตลอดเวลาเขาก็จะมีเรื่องของคุณอยู่ตลอดเวลา คือเหมือนกับว่าคุณและเขาอ่ะ ไม่สามารถที่จะลืมกันได้อ่ะต่อให้เวลาผ่านไปนานแค่ไหนอ่ะ คุณทั้งคู่ก็ยังคิดถึงกันก็ยังคอยสอดส่องคอยมองหา คอย เหมือนตั้งตารอ ว่าเมื่อไหร่เราจะได้มา กลับมาพบมาเจอกันอีกกลับมา สานสัมพันธ์กัน เนี่ยมันเป็นการรอคอยนะคะ ไพ่ใบเนี่ยคือการรอคอยการมองไปข้างหน้า ไพ่ใบเนี้ย ความหมายที่ตรงตามใบไพ่ก็คือว่าการมองไปในภายภาคหน้ามองไปถึงอนาคตข้างหน้ามองไปที่ไกลๆ เพื่อที่จะ วางแผนสร้างอะไรบางอย่าง แต่ในบริบทเนี้ย มันเหมือนกับว่าคุณทั้งคู่เนี่ยได้ห่างเหินกันไป จนมันกลายเป็นเรื่องในอดีตนะ ไพ่หกถ้วยขึ้นมาเนี่ยคือความทรงจำเก่าๆที่มีความสุขนะ เรื่องเก่าๆความทรงจำดีๆ เรื่องดีๆที่เคยมีต่อกันเนี่ย ในบริบทเนี่ย เมื่อไพ่ใบนี้ออกมามันเลยสื่อ ให้ เป็นไปตามบริบทที่ว่าเขาอาจจะมองเรื่องของคุณเป็นเรื่อง ในอนาคตของเขาเนี่ย เขาจะมีคุณอยู่ในอนาคตของเขาในแผนของเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ ในแผนของเขาอนาคตของเขาเขาก็จะมีคุณอยู่ในแผนของเขาตลอดเวลาแล้วมันยัง สื่อไปถึงว่าเขาอาจจะคอยมองคอย คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะคะเนี่ยมันมีแต่ไพ่ความคิดถึงความ คะนึงหา คิดถึงอยู่ตลอด คะนึงหา ใครมีโซเชียลกันก็คอยสอดคอยส่องมองหา คอยแอบดูแอบส่องแอบมอง ความเป็นไปของคุณนะคะ คุณทั้งคู่ก็ยังไม่ลืมกันนะคะ เพราะว่าไพ่ออกมาชัดเจนมากเลยว่า คุณยังมีเขาอยู่ตลอดเวลา เขาก็ยังมีคุณอยู่ในความคิดอยู่ตลอดเวลานะ ในเรื่องของความคิดเนี่ย ต่อให้คุณทั้งคู่นะ จะ แยกออกจากกันหรือว่าห่างเหินกันไป ต่างคนต่างไป ต่างคนต่าง ไปคนละทิศไปคนละทาง บางคนอาจจะ อีกคนนึงอยู่เหนือ อีกคนนึงอยู่ใต้ อีกคนนึงอยู่ในประเทศ อีกคนนึงอยู่ต่างประเทศอะไรประมาณเนี้ย ไปคนละทิศไปคนละทาง แต่ในความรู้สึกภายในใจ คือยังคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลา ยังมอง ความสัมพันธ์เนี้ยยังเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังไม่ลืมกันและกันนะคะ ยังมีกันและกันอยู่ ตลอด แล้วยังมีแผนที่จะ สร้างครอบครัวด้วยกันด้วยนะคะ มันมีการตัดสินใจแล้วนะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย อาจจะเป็นตัวเขานะคะ ได้มีการตัดสินใจได้แล้วนะ ว่า เขาจะมาสร้างครอบครัวกับคุณ ให้เป็นครอบครัวที่อบอุ่น มีความรักให้ซึ่งกันและกัน และเป็นครอบครัวที่อบอุ่นที่มีความสุข มากๆเลย แล้วยังไงต่อคะ เขาใกล้จะเดินทางมาหรือยังคะ ทุกอย่างจะได้เคลียร์ไหม จะได้เดินทางมาไหม จะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ มีการวางแผนที่จะเริ่มต้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วนะ อาจจะมีการเริ่มต้นที่จะทำตามความรู้สึกทำตาม แผนที่วางไว้แล้วนะคะ Wheel of Fortune เป็นไปตามโชคชะตานะคะ คุณทั้งคู่ยังไงก็ต้องได้กลับมาพบเจอกัน ยังไงก็ต้องกลับมาเพื่อที่จะมาเป็นครอบครัวเดียวกัน Wheel of Fortune ขึ้นมาสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านได้มาออกมาการันตีนะว่าความรักในครั้งนี้การที่คุณห่างหายกันไปเนี่ย ต่อให้ห่างหายกันไปนานขนาดไหน ไกลขนาดไหน ก็ยังคงคิดถึงกัน ก็ยังจะต้องกลับมาเป็นคู่กัน ก็ต้องกลับมา เพื่อที่จะมาได้ใช้ชีวิตร่วมกัน มาสานสัมพันธ์ด้วยกัน มาเริ่มต้นในสิ่งที่ ที่เขาและคุณได้มี plan คือ plan เนี้ยอาจจะยังไม่มีใครบอกใครนะคะ เขาก็อาจจะยังไม่ได้บอกคุณว่าเขามีแผนที่จะเดินทางมาหาคุณนะ เพราะว่ามันยังไม่มีไพ่ข่าวสารอะไร คุณก็เหมือนกัน เพราะว่าเหมือนกับว่าต่างคนเนี่ย ต่างคิดอยู่ในแผนที่จะอยากเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ย มันมีอยู่ในความคิดทั้งสองฝ่าย แต่ยังไม่มีใครได้เปิดเผย หรือว่ายังไม่มีใครที่จะบอกกล่าวกัน เพราะว่าอาจจะยังไม่ได้คบกันบางคู่น่ะ อาจจะยังไม่ได้คบกันถึงขนาดนั้น อาจจะแค่เคยเจอกันเห็นหน้ากัน รู้จักแค่ว่าอ๋อเธอคนนั้นชื่อนั้นคนนี้ชื่อนี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้หรือใครบางคนก็รู้จักกันแล้วเริ่มความสัมพันธ์กันแล้ว แต่มีเหตุให้ต้องห่างเหินกันไป ก็จะได้กลับมานะคะ ได้กลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่มาสานสัมพันธ์กันใหม่ตามเกณฑ์ของดวงชะตานะคะไพ่ออกมาชัดเจนมากเลยนะคะ ใครที่มีคนรักเก่าหรือว่าคนที่เคยหมายตาไว้ที่ห่างเหินกันไปนานเนี่ยมันอาจจะถึงช่วงเวลาที่จะได้กลับมานะคะ อาจจะถึงช่วงเวลาที่จะได้กลับมาสานสัมพันธ์กันใหม่สานสัมพันธ์กันต่อเจ็ดดาบทำไมมีไพ่เจ็ดดาบ ขอขยายไพ่เจ็ดดาบเลยค่ะ10 เหรียญอ่านไพ่ที่อ่อนไหวมากเลยนะคะ ก็คือว่าก่อนหน้านี้ที่มันไม่ได้เป็นไปตามที่คุณทั้งคู่คิดไว้เนี่ย อาจจะเป็นเพราะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีครอบครัวอยู่แล้วนะใครคนใดคนหนึ่ง คุณหรือเขา น่าจะเป็นเขานะคะ เพราะว่าคุณเนี่ย9 เหรียญเนี่ยก็คือครองโสดมา หรือว่าอาจจะเป็นคุณก็ได้เขาก็ได้นะคะ เพราะว่า energy โดยรวมการดูไพ่อ่านไพ่ในครั้งเนี้ยผู้ที่เข้ามารับชมเนี่ยมันมีหลาย energy นะคะ ก็ฟันธงไม่ได้ว่าจะเป็นฝ่ายไหน แต่ตามหน้าไพ่เนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายชาย แต่ถ้าดูโดยรวมอ่านโดยรวมเนี่ยก็เป็นได้ทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็สลับกันเอา เพราะว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ก่อนหน้านี้ ที่ความรักมันไม่ได้สานสัมพันธ์กัน ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะมีพันธะ มีอะไรที่พันธะเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะคะจะเป็นเรื่องที่เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว หรืออาจจะเป็นครอบครัวเขาที่มีเรื่องมีเหตุที่เขาไม่สามารถตัดสินใจได้เองตามลำพัง ต้องให้ครอบครัวเห็นชอบด้วย แต่การที่เขาจะ ให้ครอบครัวเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยเนี่ย เมื่อก่อนเขาอาจจะไม่กล้าที่จะบอกครอบครัวเขาหรือว่า มีการขัดแย้งกับครอบครัว ครอบครัวอาจไม่เห็นด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นได้หลายกรณีนะคะกรณีเด่นๆก็คือเขาอาจจะมีคนของเขาที่เป็นครอบครัว และอีกกรณีก็คือครอบครัวเขาไม่ได้เห็นด้วยแล้วเขายังไม่กล้ายังไม่พร้อมที่จะบอกกับครอบครัวของเขาว่า เขาอยากจะ สานสัมพันธ์กับคุณ อยากจะ มีคุณ มาเป็น คนในครอบครัว ประมาณนี้นะคะเข้าใจ ตรงกันไหมคะ <laughs> แม่หมออาจจะอธิบายแบบ เยอะมากเพราะว่าการอ่านไพ่อันนี้ชื่อโดยรวมอะเนาะมันก็ต้องครอบคลุมหน่อย มันต้องเผื่อกรณีนู้นกรณีนี้กรณีอย่างนู้นอย่างนี้แต่ตามหน้าไพ่คือ ใครบางคนโดยเฉพาะเขาเนี่ยแหละอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวมีพันธะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไพ่ครอบครัวมันขึ้นมามันเป็นครอบครัวที่มั่นคงแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็น energy โดยรวมผู้ที่เข้ามารับชมก็เขาก็อาจจะ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือคนในครอบครัวไม่ได้เห็นด้วยหรือไม่ก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือ เขายังไม่พร้อมที่จะบอกกับครอบครัวของเขาครอบครัวของเขาอาจจะ ไม่พร้อมที่จะ เปิดรับ ใคร หรือ คุณทั้งคู่อาจจะมีความแตกต่างกันที่ทำให้ เขายังไม่พร้อมที่จะ บอกกับครอบครัวของเขาว่า เขาอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณนะอยากจะมีคุณเข้าไปในครอบครัวนะอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามีหลายกรณีเหมือนกันนะเท่าที่ดูมานี่ก็สถานะทางสังคมสถานะทางด้านการเงินเรื่องหน้าตาอะไรเนี่ยไม่ทัดเทียมกันเรื่องการศึกษาเรื่องวัยด้วย เรื่องวัยก็ด้วยเช่นกันนะคะความแตกต่าง มีความแตกต่างกัน แล้วก็ แต่ตามหน้าไพ่เด่นๆนี่ก็คือ เขาอาจจะมีพันธะนะคะเมื่อก่อนหน้านี้นะมันทำให้มีการห่างไกลกัน คุณก็เลยเป็นคนโสดที่โสดสวยและรวยมาก โสดและหล่อมากอะไรประมาณนี้ก็คือไม่ได้คบหากัน เพราะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีครอบครัวหรือว่ามีปัญหาของเขานั่นแหละ แต่การที่ห่างกันไปขนาดนี้ห่างกันไกลขนาดไหนนานขนาดไหนคุณทั้งคู่ก็ยังไม่ลืมกันคุณทั้งคู่ก็ยังเก็บกอดสิ่งดีๆความรู้สึกดีๆไว้อยู่ตลอดเวลา ยังไม่ลืมกันเลยและยังคิดว่าถ้าโชคชะตาเป็นใจหรือว่าเราเป็นคู่กันเราก็คงได้มาพบกันได้มาคู่กัน ก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตา ตัดขาดไม่คุยไม่สานสัมพันธ์ ปล่อยให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาก็แล้วกันให้จักรวาลจัดสรรให้ โชคชะตาจัดสรรก็แล้วกัน แต่ในครั้งนี้เนี่ย ภายในภาคหน้านี้นะคะ หรือว่าอนาคตอันใกล้เนี่ย คุณทั้งคู่จะได้เป็นครอบครัวกันนะคะ เพราะว่าคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันอะประมาณนี้นะ ยังไงต่อคะเราจะได้กลับมาเจอกันหรือยังคะแต่ดูแล้วเขาพร้อมแล้วนะคะ เนี่ยพร้อมแล้วนะคะสี่ไม้ไพ่ครอบครัวออกมาแล้วนะ พร้อมที่จะมีครอบครัว พร้อมที่จะแต่งงานนะคะ สังเกตดูชายหญิงสองคนเนี่ยก็ถือช่อดอกไม้นะ แล้วก็ข้างหลังเขาเป็นปราสาทนะคะ ก็คือมีความมั่นคงมากเลยนะคะได้มีการเฉลิมฉลอง ได้มีการจัดพิธีแต่งงาน เป็นครอบครัวที่มีความมั่นคง เป็นครอบครัวที่อบอุ่นเนี่ยเป็นครอบครัวที่อบอุ่น โชคชะตาเนี่ยได้ออกมา การันตีให้คุณได้รู้ว่ามันเป็นไปตามเกณฑ์ดวงชะตานะคะ ถ้าอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดอ่ะก็ถ้าตรงกับใครก็ยินดีด้วยนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้ผ่านนะคะ เพราะว่าเป็นดวงโดยรวมนะ ก็ค่อนข้างอ่อนไหวเหมือนกันนะ ในกรณีเนี่ย เพราะว่ามันเป็นแต่เรื่องนี้มันนานมาแล้วนะคะ เรื่องที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีครอบครัวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่นานมาแล้ว เพราะว่ามันเป็นอดีตนะ มันเป็นอดีตเนี่ยก็คือว่าคนที่มีครอบครัวหรือว่าคนที่เคยมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยเขาได้เป็นอิสระเขาได้เป็นอิสระจากตรงนั้นแล้ว เขาถึงได้มาเริ่มต้นใหม่ เพื่อที่จะสานสัมพันธ์กับคนที่เป็นไปตามเกณฑ์ดวงชะตาที่จักรวาลจัดสรรให้นะคะมันก็จะมีอย่างนี้นะ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้มีคู่แค่คนเดียวนะ ก็ส่วนมากเลยล่ะค่ะก็ไม่ได้มีคู่คนเดียวนะ บางคนก็มี 2-3 คนที่เป็นคู่นะ ที่แบบอยู่กินด้วยกันกับอีกคนนึงแล้วก็ถึงเวลาก็อาจจะต้องเลิกราห่างเหินกันไป แล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องปกติของชีวิตนะ เพราะว่าไม่มีใครใครอาจจะถ้าใครมีคู่คนเดียวก็ดีไปนะ แต่บางคนเนี่ยอาจจะต้องมีบุญสัมพันธ์กรรมสัมพันธ์กันหลายหลายคนอ่ะพอหลายคนเราก็ต้องมาพบมาเจอกันมาใช้ชีวิตด้วยกัน แล้วก็หมดกรรมกันก็ต้องจากกันไปจากเป็นหรือว่าจากตุยก็แล้วแต่นะ ก็พอหมดกรรมต่อกันก็จากกันไป แล้วก็ต้องถึงช่วงจังหวะเวลาที่จะมามีบุญสัมพันธ์กับใครที่เคยทำบุญสัมพันธ์ด้วยกันมา ก็ต้องมาใช้ชีวิตร่วมกันใหม่กับอีกคนหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยมันก็เป็นวัฏจักรของชีวิตนะ คนเราเกิดมาไม่รู้ว่าเราไปสร้างบุญสร้างกรรมอะไรกับใครไว้ หลายต่อหลายคนนะ มันก็เลยแบบ เราก็ต้อง ชีวิตมันก็เลยต้องแบบต้องรู้จักคนนู้นคนนี้ อย่างกรณีถ้าเป็นเพื่อนกันก็ถึงเวลาหมดกรรมไปก็หมดกรรมก็ห่างเหินกันไป โดยที่มันมีวาระของมันนะคะ เป็นจังหวะ เป็นช่วงเวลา เป็นวาระที่ต้องเจอกันทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าตรงกับใครก็ยินดีด้วยนะคะ คุณน่ะจะไม่โสดอีกแล้วนะคะ เนี่ยคุณครองโสดมานานมากนะคะ ธาตุดินนะคะ ยิ่งธาตุดินด้วยอะ ถ้าโสดก็โสดนานมากเลยนะ ส่วนคุณผู้ชาย คุณผู้ชายก็อาจจะเป็นคนธาตุไฟนะคะ เมษ สิงห์ ธนู คุณผู้หญิงก็อาจจะเป็นธาตุดิน อาจจะเป็นคนธาตุดินนะคะ มังกร พฤษภ กันย์ ถ้าธาตุไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่าทุกคนมีธาตุทั้งสี่ธาตุอยู่ในตัวอยู่แล้วนะ เรามีทุกธาตุอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ขอให้โชคดีนะคะ สำเร็จสมหวัง มีความมั่งคั่งมั่นคง อุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ